ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และการแก้ปัญหาผ่านระบบ Zoom ค่ะ นายภานุ แย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมหารือคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่อลดจำนวนคนและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 พร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล และการแก้ปัญหาสังคม ของพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประกอบด้วยนโยบายของเศรษฐกิจด้านสังคมและความมั่นคงของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค นโยบายด้านสิ่งแวดล้อม พร้อมรายงานผลการขับเคลื่อนและความก้าวหน้าของการบริหารจัดการการคัดแยกขยะของส่วนราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการบริหารจัดการสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมถึงการบริหารจัดการวัคซีนพร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมกันบริจาคโลหิต เนื่องจากสภากาชาดไทยเกิดภาวะขาดแคลนโลหิตขั้นวิกฤต นอกจากนี้ยังได้แนะนำผลิตภัณฑ์โอท็อปของดีจากอำเภอบางไทรเพื่อช่วยส่งเสริมและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ และช่องทางการจัดจำหน่ายของดีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ต่อไป โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่าจากสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พบผู้ติดเชื้อมากขึ้น จึงเปิดเพจศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอยุธยา เพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารกับประชาชนที่จะได้รับผลกระทบของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยขอความร่วมมือชาวอยุธยาช่วยกันสอดส่องดูแล และปฏิบัติตามมาตรการ DMSTT หากพบสิ่งผิดปกติให้แจ้งเจ้าพนักงานของรัฐในพื้นที่ให้ทราบในทันทีค่ะ